อ่า กุ้งแช่น้ำปลานะครับ อยู่ที่ร้านแจม สี่คิ้ว นะครับ เป็นร้านดังเขาเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีนะ นี่กุ้งแช่น้ำปลานะครับ แล้วเขาจะมีเนื้อย่างเกาหลี อันนี้คือที่เขาเปิด เปิดล่าสุด เอาดูข้าวผัดนิดนึง อันนี้ลูกสั่งข้าวผัด พี่มีน พี่มิวกี้ สั่งข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดเพื่อกินกับเนื้อย่าง ครับ ร้านนี้เขาเปิดมานานมาก วันนี้มีโอกาสได้มา ยี่สิบ กว่าปี แต่ว่าก็เคยมากินบ่อยอยู่ แต่ว่า เคยกินกับเขาประจำเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ร้านนี้เขา อันนี้เป็น กุ้งสดนะ แล้วก็ เนื้อย่าง แซ่บแน่นอน รับประกัน โอเคครับ